พ่อแม่อาจไม่สามารถส่งมอบมรดกเงินก้อนโตให้ลูกได้ทุกคน แต่สิ่งที่พ่อแม่ทุกคนทำได้เหมือนกันแน่นอน คือการมอบมรดกความรู้ และการปลูกฝังวิธีคิดเรื่องเงินที่ถูกต้อง เพราะถ้าลูกคิดเป็น ใช้เงินเป็น เขาจะไม่มีวันจนจริง ๆ ทุกวันนี้เราสอนลูกหลายอย่าง ทั้งการตั้งใจเรียน สอนให้มีมารยาท สอนให้เป็นเด็กดี แต่สิ่งหนึ่งที่สังคมไทยแทบไม่เคยสอนอย่างจริงจังคือ สอนวิชาการเงิน ทั้งๆที่เรื่องการเงินคือสิ่งที่ลูกต้องเจอทุกวัน ตั้งแต่ซื้อของชิ้นเล็กๆ ไปจนถึงโตทำงานดูแลครอบครัว วันนี้ผมจะหยิบหนังสือ หมาน้อยสอนรวยของ BodoSchafer แม้หนังสือจะเล่าเป็นนิทานแบบเด็กๆ แต่แฝงไว้ด้วยหลักคิดทางการเงิน ที่ผู้ใหญ่อย่างเราๆยังนำไปใช้ได้จริง ผมจะเล่า 12 ข้อคิดสำคัญ ที่พ่อแม่สามารถนำไปใช้สอนลูกได้ทันที เพื่อให้ลูกโตมาอย่างมั่นคงทางการเงิน และมีชีวิตที่ไม่ต้องกลัวอนาคตครับ เริ่มข้อแรก เงินไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เด็กจำนวนมากเติบโตมากับความคิดว่า อย่าเพิ่งไปพูดเรื่องเงิน หรือเด็กยังเล็กยังไม่เข้าใจ จนกลายเป็นทัศนคติลบตั้งแต่เล็ก แต่ความจริงแล้ว เงินก็เหมือนอากาศหรือไฟฟ้า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต อยู่ที่ว่าเราใช้มันอย่างไร ลองนึกภาพ ถ้าเราไม่กล้าพูดเรื่องเงินเลย ลูกจะเรียนรู้จากใคร เขาก็ต้องเรียนรู้จากเพื่อน จากโซเชียล ซึ่งอาจไม่ถูกต้อง ถ้าพ่อแม่ชวนเปิดบทสนทนาเรื่องเงินตั้งแต่เล็ก เช่น อธิบายว่าเงินช่วยซื้ออาหาร ทำให้มีที่อยู่อาศัย และยังใช้แบ่งปันให้คนอื่นได้ ลูกก็จะมองว่าเงินเป็นเพื่อนที่มีประโยชน์ ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวครับ 2. การออมเริ่มต้นได้ตั้งแต่เล็ก เด็กหลายคนคิดว่าเงินคือของที่ได้มาก็ต้องใช้หมด เพราะเขายังไม่เคยเห็นพลังของการออม ลองให้ลูกหยอดกระปุกวันละ 10 บาท ผ่านไป1เดือน เขาจะเห็นว่าเล็กๆ น้อยๆ สามารถสะสมจนกลายเป็นเงินก้อนได้ เด็กจะตื่นเต้นที่เห็นยอดเงินงอกขึ้นเอง และนี่คือการปลูกฝังนิสัยออมตั้งแต่เล็ก ซึ่งจะติดตัวไปตลอดชีวิต สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าออมได้มากแค่ไหน แต่คือการสอนให้เขาเข้าใจว่าออมทุกวัน เพราะความมั่นคงไม่ได้มาจากเงินก้อนใหญ่ที่ได้ครั้งเดียว แต่มาจากการเก็บเล็กผสมน้อยซ้ำๆครับ 3. ความฝันต้องชัดเจนและจับต้องได้ เด็กทุกคนมีความฝัน อยากได้จักรยาน อยากไปเที่ยว อยากมีของเล่นที่ชอบ แต่ถ้าฝันเหล่านี้อยู่ในใจอย่างเดียว มันก็หายไปง่ายมาก พ่อแม่ควรสอนให้ลูกเขียนความฝันลงกระดาษ แล้ววางไว้ในที่มองเห็นทุกวัน เมื่อเขาเห็นความฝันนั้นบ่อยๆ เขาจะเริ่มคิดเองว่าต้องทำยังไงให้มันสำเร็จ และวันที่เขาทำได้ด้วยเงินที่เก็บเอง ความภูมิใจนั้นจะเป็นแรงผลักดันที่ติดตัวไปตลอดชีวิตครับ 4. ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด เด็กอาจใช้เงินซื้อของที่อยากได้มากๆ แต่สุดท้ายกลับไม่ใช้หรือเบื่อเร็ว แทนที่จะรีบดุ พ่อแม่ควรใช้จังหวะนี้ชวนคุย เช่น ลองถามว่า หนูคิดว่ามันคุ้มไหม เพื่อให้เด็กแสดงความคิดเห็นผ่านบทเรียนเหล่านั้น นี่เป็นตัวอย่างบทเรียนจริงที่สอนโดยไม่ต้องบังคับ เพราะลูกจะรู้สึกด้วยตัวเองว่าเงินที่หายไปคุ้มค่าหรือไม่ เมื่อครั้งต่อไปเขาจะตัดสินใจได้ดีขึ้นเอง และนั่นคือการเรียนรู้ที่แท้จริงครับ 5. การจัดการสำคัญกว่ารายได้ เรามักเข้าใจผิดว่าคนที่รวยที่สุดคือคนที่หาเงินได้เยอะที่สุด แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ครับ ถ้าหาได้เยอะแต่ใช้หมดก็จนเหมือนเดิม แต่ถ้าได้เงินไม่มาก แต่รู้จักแบ่งเป็นส่วนใช้ ส่วนเก็บ และเผื่อแบ่งปัน ชีวิตจะมั่นคงกว่าเยอะ พ่อแม่สามารถยกตัวอย่างให้ลูกเห็นภาพง่ายๆ สมมติลูกได้ค่าขนมสัปดาห์ละ 100 บาท แบ่งเป็น 60 บาทใช้จ่าย 30 บาทเก็บออม 10 บาทแบ่งปัน ลูกจะเรียนรู้ว่าเงินแต่ละบาทควรมีที่ไป ไม่ใช่หายไปเฉยๆครับ ต่อมาข้อที่ 6 ความรู้คือการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุน ก่อนจะให้ลูกสนใจเรื่องการลงทุนทางการเงิน สิ่งที่ควรเน้นที่สุดคือการลงทุนในความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหนังสือดีๆ การลงเรียนทักษะใหม่ๆ หรือการเข้าค่ายกิจกรรมที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ สิ่งเหล่านี้จะติดตัวลูกไปตลอดชีวิต และเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีใครเอาไปจากเขาได้ นี่คือเหตุผลว่าพ่อแม่ควรปลูกฝังว่า ความรู้คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดครับ 7. เงินสามารถทำงานแทนเราได้ เด็กส่วนใหญ่คิดว่าเงินมีไว้ซื้อของเท่านั้น แต่จริงๆ เงินยังสามารถทำงานแทนเราได้นะครับ พ่อแม่ควรอธิบายให้ลูกฟังง่ายๆ ถ้าเอาเงิน100 บาทไปซื้อขนม มันก็จะหมดไปเลย แต่ถ้าเอาไปฝากธนาคารหรือซื้อพันธบัตร อีกไม่นานเงินของเขาจะเพิ่มขึ้นมาเองได้โดยอาศัยระยะเวลา นี่คือการสอนว่าการเก็บออมไม่ใช่แค่ตุนไว้เฉยๆ แต่คือทักษะการต่อยอดเพื่อให้เงินของเขางอกเงยครับ 8. การให้คือก็ความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง เงินไม่ใช่แค่ใช้เพื่อเรา แต่ยังใช้เพื่อคนอื่นได้ด้วย พ่อแม่อาจชวนลูกเอาของเล่นที่ไม่ได้ใช้แล้วไปบริจาค หรือหยอดเงินส่วนเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเรา การทำแบบนี้เด็กจะได้เรียนรู้ว่า การให้ทำให้หัวใจอิ่มเอม และเข้าใจว่าเงินมีคุณค่ามากขึ้น เงินเพียงน้อยนิดของเราสามารถสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้อื่นได้ครับ 9. ความฝันอันยิ่งใหญ่เริ่มจากการลงมือเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีใครประสบความสำเร็จใหญ่โตได้ทันที ทุกอย่างเริ่มจากก้าวเล็กๆ ถ้าลูกอยากได้จักรยาน ให้เขาเริ่มเก็บเงิน หยอดกระปุกวันละ 20 บาท ผ่านไป 6 เดือน เขาจะมีเงินซื้อจักรยานได้ด้วยตัวเองครับ นี่คือการสอนแบบไม่ต้องสอนตรงๆ แต่ให้ลูกเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เพราะลูกจะเห็นว่าความพยายามเล็กๆ ซ้ำๆ สร้างผลลัพธ์ใหญ่ได้จริงครับ 10. ใช้เงินซื้อประสบการณ์มากกว่าซื้อของ ของใช้ใหม่ทำให้ตื่นเต้นแค่ชั่วคราว แต่ประสบการณ์ดีๆ จะอยู่ในใจตลอดไป พ่อแม่อาจเลือกใช้เงินพาลูกไปท่องเที่ยว ไปดูนิทรรศการ หรือทำกิจกรรมครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะสร้างความทรงจำที่ยั่งยืน และยังทำให้ลูกเข้าใจว่า เงินควรถูกใช้เพื่อสร้างคุณค่ามากกว่าซื้อความสุขชั่วคราวครับ 11. เวลาและสุขภาพคือทรัพย์สินที่แท้จริง เงินสามารถซื้อของได้เกือบทุกอย่าง แต่ซื้อเวลาและสุขภาพไม่ได้ ถ้าพ่อแม่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ลูก เขาอาจซึมซับว่าเงินสำคัญกว่าครอบครัว สิ่งที่ควรย้ำคือ เงินสำคัญก็จริง แต่การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ และการมีเวลาคุณภาพกับคนที่รักสำคัญไม่แพ้กันครับ 12. ความรวยที่แท้จริงคืออิสระ ท้ายที่สุด ความรวยไม่ใช่การมีเงินมากที่สุด แต่คือการมีอิสระในการใช้ชีวิตโดยไม่กลัวอนาคต การมีเงินพอใช้ พอเก็บ พอแบ่งปัน และยังมีเวลาทำสิ่งที่รัก นั่นแหละคือความรวยที่แท้จริง ถ้าลูกเข้าใจข้อนี้ตั้งแต่เล็ก เขาจะโตขึ้นโดยไม่วิ่งตามเงินอย่างเดียว แต่ใช้เงินเป็นเครื่องมือสร้างชีวิตที่เขาเลือกเองครับ ทั้งบทนี้คือ 12 หลักคิดเรื่องการเงิน ที่พ่อแม่สามารถปลูกฝังให้ลูกได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องเป็นบทเรียนใหญ่โต แค่สอดแทรกผ่านชีวิตประจำวัน ก็ทำให้ลูกเติบโตอย่างมั่นคง และไม่กลัวอนาคต สิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ทุกคนจะให้ลูกได้ ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่หรือรถหรู แต่คือหัวใจที่มั่นคง และวิธีคิดเรื่องเงินที่ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ผมดีใจมากๆที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้คุณฟัง ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับประโยชน์ หรืออยากเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำพอดแคสต์ต่อไป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำเพื่อคุณเสมอมา ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ